วันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะลงพื้นที่ระยองนะคะไปช่วยผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้งซ่อมพูดถึงรัฐบาลใหม่พูดถึงนายกคนใหม่ด้วยบอกว่าอย่าลืมนะตอนนี้ไม่ใช่แค่วิกฤตเศรษฐกิจแต่มีวิกฤตศรัทธาด้วยแต่ก็เชื่อว่าแก้ไขได้ค่ะ คุณพิธาลงพื้นที่ไปช่วยคุณพงศธรสอนเพชรนรินทร์ผู้สมัครสสเขต3จังหวัดระยองหาเสียงเลือกตั้งซ่อมค่ะบอกว่าพรรคก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกยังมีอีกหลายนโยบายที่ทำงานได้โดยการผลักดันกฎหมายเข้าสภาแม้ว่าจะไม่ 100% แต่หวังว่าจะเป็นการปูทางเมื่อการเลือกตั้งครั้งหน้ามาถึงก็หวังว่าจะสามารถซื้อใจประชาชนได้มากกว่าเดิมถ้าครั้งหน้าเราตั้งรัฐบาลได้ก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ ส่วนนายกคนใหม่รัฐบาลใหม่คุณพิธาบอกว่าตัวเองได้โทรไปยินดีกับคุณเศรษฐาเป็นการส่วนตัวแล้วที่โทรไปเนี่ยทั้งยินดีและยืนยันกับคุณเศรษฐาว่าวิกฤตของบ้านเมืองไม่ใช่แค่วิกฤตเกี่ยวกับเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและการศึกษาแต่มีวิกฤตศรัทธาของประชาชนและนี่เป็นสิ่งที่ผู้นำคนต่อไปต้องแก้ไข คุณพิธายังบอกอีกผมได้ยินคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์ว่าท่านจะเป็นนายกของประชาชนผมก็ขออวยพรให้ท่านทำได้อย่างนั้นจริงๆนักข่าวถามต่อว่าแล้วรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งจะทำงานได้ยากไหมเพราะดูเหมือนมีการจับกันหลายพรรคหลายขั้วอาจจะมีการต่อรองกันสูงคุณพิธาบอกว่าก็คงจะยากเป็นพิเศษเดี๋ยวรอดูโผครม.ที่จะออกมาสัปดาห์หน้าแล้วผมก็อยากจะฟังในสิ่งที่ทั้งผมและคุณเศรษฐาเคยพูดร่วมกันในเวทีดีเบตหลายๆเวที พูดเรื่องการปฏิรูปกองทัพสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้าผมก็รอดูโดยเฉพาะใครจะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ผมว่าในเรื่องของการตั้งรัฐมนตรีจะคนในคนนอกไม่ได้สำคัญ แต่สำคัญก็คือว่าสามารถทำตามนโยบายที่พรรคได้หาเสียงไว้ได้หรือไม่ อันนึงเนี่ยพอมันต่างพรรคกันเนี่ย คราวนี้เวลาแก้ไขปัญหามันไม่ใช่แก้ปัญหาเป็นเฉพาะกระทรวงกระทรวงเนี่ยมันจะสามารถที่จะทำงานตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำได้หรือเปล่าก็เป็นเรื่องที่กังวลอยู่นะครับยินดีกับยืนยันกับคุณเศรษฐาด้วยตัวของผมเองแล้วนะครับ อันที่หนึ่งก็คงยินดีกับการที่เขารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แต่ก็ต้องยืนยันว่า วิกฤตของบ้านเมืองตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่วิกฤตเกี่ยวกับเศรษฐกิจ อาจจะไม่ใช่วิกฤตเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม อาจจะไม่ใช่วิกฤตเกี่ยวกับการศึกษาอย่างเดียว แต่ว่าเป็นวิกฤตศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้นมาด้วย ก็ได้ยินคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์ว่าท่านต้องการที่จะเป็นนายกของประชาชน ผมก็อวยพรให้คุณเศรษฐาทำได้อย่างนั้นจริงๆฟังพี่น้องประชาชนเป็นตัวแทนของประชาชนได้เยอะๆก็เชื่อว่าคุณเศรษฐาจะทำได้ครับยังหวังว่าการกู้วิกฤตศรัทธาที่ผมมองเห็นว่าเป็นวิกฤตที่เพิ่มเติมมาจากวิกฤตเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เคยมีมาตลอดช่วง 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะได้รับการแก้ไขอย่างน้อยก็จะเป็นการเรียกวิกฤตศรัทธาให้กลับมาสู่การเมืองไทยให้ ในส่วนตัวของผมก็ยังยืนยันว่าจะทำงานที่จะคอยตรวจสอบแล้วก็ถ่วงดุลเพื่อให้การทำงานของรัฐบาลนั้นเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ปราศจากคอร์รัปชันให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ส่วนทางคุณเศรษฐาทวีสินค่ะที่ลงพื้นที่อยู่ที่ภูเก็ตก็ยอมรับว่าคุณพิธาโทรศัพท์มาแสดงความยินดีตั้งแต่วันพุธแล้ว
ยกค่ะเห็นว่าคุณพิธานี่ต่อสายยกหูหาแสดงความยินดีแล้ว
รู้สึกว่าตั้งแต่วันพุธแล้วนะครับ ก็คุยกันแล้วครับ ก็ถามว่าเดี๋ยวคงเจอพี่ที่โปโลคลับแล้วเวลาไปเล่นกีฬากันอะไรเงี้ยครับ ก็พูดจาได้ดีครับ
เห็นว่ามีฝากเรื่องนอกจากการแก้ไขปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องอะไรแล้วก็ยังฝากเรื่องวิกฤตศรัทธาของประชาชนด้วย
ครับก็รับฟังครับนะครับ
นี่แหละค่ะก็ไปเอาเป็นว่าโทรแสดงความยินดีอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะคุณพิธากลับมาที่คุณพิธาสักหน่อยคุณพิธายังมีพูดอีกนะบอกว่าตอนนี้ เวลาผมลงพื้นที่ประชาชนจะบอกว่าอย่าเสียใจนะ แต่ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าผมภูมิใจมากกับสิ่งที่เราได้ทำด้วยกันตอนเริ่มแคมเปญบอก30เสียงตอนนี้โตมา5เท่าเป็น150เสียงฉะนั้นไม่มีอะไรให้เสียใจมีแต่เรื่องที่จะต้องภูมิใจ และตอนนี้ผมภูมิใจในการเดินทางของพรรคก้าวไกลเป็นอย่างยิ่งไม่มีความเสียใจเลยแม้แต่นิดเดียว คุณพิธายังพูดถึงหมออ๋องปดิพัทธ์สันติพาดารองประธานสภาคนที่1จากพรรคก้าวไกลด้วยนะคะคือตอนนี้ภาพมันก็ชัดเจนแล้วล่ะค่ะว่าพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านแต่จะได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านไหมเพราะมันมีตำแหน่งนี้คาอยู่คือรองประธานสภาคนที่1เพราะว่าถ้ามีตำแหน่งนี้เป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้ คือนักข่าวก็ถามว่าคือเหมือนกับจะเลือกอะไรอะนักข่าวถามประมาณนี้คุณพิธาบอกว่าผมไม่ได้อยากได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านนะ ผมไม่ได้ต้องการนักข่าวบอกอ้าวแปลว่าหมออ๋องปดิพัทธ์สันติพาดาไม่ต้องลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1ใช่ไหมคุณพิธาบอกผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะคุณปดิพัทธ์ก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่และสร้างสรรค์ก็ขอส่งกำลังใจด้วยส่วนประเด็นดราม่าต่างๆที่มักจะถูกลุกขึ้นอภิปรายโจมตีทั้งเรื่องหมูกระทะทั้งเรื่องการแต่งกายคุณพิธาบอกว่าก็คงต้องเข้มแข็งทำงานอย่างมีวุฒิภาวะไปอย่าไปเสียสมาธิกับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์เชื่อว่าเพื่อนของผมคนนี้จิตใจเข้มแข็งอยู่แล้วและก็ไม่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถ้ามองว่าเป็นเกมในสภา ไม่เชื่อว่าคุณปดิพัทธ์จะรู้สึกอะไร
ผมในมุมของผมไม่ได้ต้องการตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านครับ
แสดงว่าหมออ๋องก็ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องลาออกถูกไหมครับพี่
ก็ถ้าตามรัฐธรรมนูญก็เป็นอย่างนั้นผมก็คิดว่าเขาพยายามทำงานอย่างเต็มที่ทำงานอย่างสร้างสรรค์ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พูดคุยกันก็ต้องขอส่งกำลังใจไปให้รองประธานสภาคนที่หนึ่งนะครับในการทำหน้าที่ที่ตัวเนื้อหาที่กฎหมายที่ตัวยติที่ตัวกระทู้ที่ยังทำไม่ได้นะตอนนี้ก็อยากจะให้เน้นไปในเรื่องเกี่ยวกับสาระของการเป็นรองประธานสภาที่ดี
หลังๆมีเรื่องดราม่าออกมาไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะหรือว่าเรื่องการแต่งกายอย่างเงี้ยครับพี่ทิมมองยังไงครับแล้วก็มีอยากฝากอะไรถึงพี่อ๋องไหมครับ
เข้มแข็งครับ ก็ต้องเข้มแข็งนะครับก็ต้องทำงานเข้มแข็งแล้วก็ทำงานอย่างมีวุฒิภาวะนะครับอย่าเสียสมาธิกับเรื่องที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ
อ้าวแล้วสิถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าไม่รับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านถูกไหมคะแล้วถ้าหมออ๋องไม่ออกก็ไม่มีสิทธิ์รับ
ครับ อืม
ยังไงต่อ คุณวิษณุเครืองามรองนายก ฝ่ายกฎหมายรองนายกรักษาการเนี่ยค่ะบอกว่าถ้าก้าวไกลไม่รับตำแหน่งนี้ก็จะตกไปเป็นของพรรคประชาธิปัตย์ทันทีเพราะว่ามีจำนวนมากที่สุดในฝั่งฝ่ายค้านมากที่สุดเป็นอันดับที่2แต่ถ้าหัวหน้าพรรคคนใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้นะแต่ถ้าคนใหม่มาแล้วไม่ได้เป็นสส ก็หลุดอีกนะ ก็ไม่ได้อีกเพราะว่าตำแหน่งนี้ต้องเป็นสสและต้องเป็นหัวหน้าพรรค นักข่าวบอกอะไรยังไงท่านแล้วสุดท้ายมันจะไปถึงไหนไทยสร้างไทยเหรอหัวหน้าพรรคยังไง อาจารย์พิษณุบอกเอางี้สรุปสุดท้าย ไม่ต้องมีก็ได้นะตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านอะ
อืม
ไม่มีก็ไม่ได้คอขาดบาดตายอะไรเพราะว่าตำแหน่งนี้จริงๆไม่ได้มีอำนาจบารมีอะไรมากแต่ว่าถ้ามีก็ดีเพราะมันก็มีสำคัญในบางเรื่องเช่นขอเปิดอภิปรายในสภาได้อะไรได้แล้วก็เป็นองค์ประกอบคณะกรรมการสรรหาองค์กรอิสระ แต่ไม่ต้องมีก็ไม่เป็นไรนะ
เมื่อวานหมออ๋องก็บอกว่าไม่ออกนะให้พรรคชั่งน้ำหนักเอาก็เดี๋ยวรอดูว่าจะจบอย่างไร
ค่ะ
วันนี้รวม